ผมมีอะไรมาถาม อะไรหนักกว่ากัน ระหว่างเหล็กหนึ่งกิโลกรัมและขนนกหนึ่งกิโลกรัม ใช่แล้วครับ เหล็กหนักกว่า นั่นก็เพราะว่าเหล็กหนักกว่าขนนก หมายความว่าไงนะ
ทำไมมันหนักกว่าได้อะ
แต่เหล็กมันก็หนักกว่าขนนกนี่
แต่มึงบอกไปว่าทั้งคู่หนักหนึ่งกิโลกรัมไม่ใช่เหรอ
อะไร แต่เหล็กมันก็หนักกว่าขนนกอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
เอาล่ะดูนี่เหล็กหนึ่งกิโลกรัมและนั่นก็หนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน
มึงก็ดูขนาดสิ มันโกงอยู่ไม่ใช่หรือไงอะ
แต่มันก็หนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน
ก็เหมือนกันน่ะ
แต่เหล็กมันหนักกว่าขนนกไม่ใช่เหรอ พอในบอกเขาสิ
ก็หนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน
ไม่ ไม่ใช่ เดี๋ยวสิ
ไม่ใช่ยังไงวะ
<laughs> จริงดิ เออกูไม่เก็ตอะ ไม่เข้าใจเลย